เราเห็นความลำบากของพ่อแม่เราก็คิดในใจตลอดเวลาตั้งแต่เด็กแหละอยากรวย
ครับ อยากร่ำรวย
นะฮะอยากร่ำรวยแหละไม่อยากเป็นลูกจ้าง ทำไมเขามีตังค์เยอะจังก็บอกพ่อแม่ว่าแม่ผมอยากเรียนจบสูงๆ
พอเรียนจบมาเป็นไงครับได้ร่ำรวยเป็นเถ้าแก่อย่างที่บอกไหม
เดือนแรกเลยนะฮะได้เงิน 7,000 บาทความใฝ่ฝันนั้นมันก็ล้มทลาย ตอนนั้นก็โชคร้ายหน่อยนะฮะก็มีแฟนที่ป่วยเป็นโรคไต
ฮะ
เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า มันถึงทางตัน ผมเจอโอกาสหนึ่งโปรเจกต์ปลดหนี้ผ่านออนไลน์
ครับ
แต่ผมไม่สนใจคือเราไม่เชื่อมันเด้งมาก็ปัดทิ้งหลอกลวงอีกแล้วหลอกลวงแล้วเชื่อไหมผมดูรอบแรกพี่ยศ คือผมขนลุกไปทั้งตัวเลย
อืม
มันเหมือนโอกาสมันเหมือนแสงสว่างด้วยรายได้ที่มันได้จริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า
ฮะ
เออว่ะนี่คือรายได้ที่แฟนเราไม่ต้อง เขาเรียกว่ารอดตายแล้วอ่ะ
4 ปี 9 เดือนที่ผ่านมารวมถึงทุกวันนี้มีรายได้เท่าไหร่แล้วครับ
มากกว่า5 ล้านครับพี่ยศ